นะเต็มพอแล้วครับ <laughs> มองหน้า เอ้า โอ้ดูดิ พี่อ้วนตบหน้าต้า
And see what comes my way, and I'm always lost.
ครับ วันนี้เด็กๆกินใบผ่อยครับผม ให้ใบผ่อยน้องๆกินครับ เมื่อกี้พี่ดำอ้วก เลยใบผ่อยมาให้น้องกินนะครับ กำลังมุงกันใหญ่เลยตอนนี้ อร่อยแล้วสิ หืม เอาพี่ดำกินเลยลูก ต่างกินไม่เป็นหรอก ต่างกินไม่เป็น กินกันใหญ่เลย ตอนนี้มานี่ ตอนนี้มานี่ ตอนนี้ให้พี่เต็มพี่ดำพี่ดำกินตอนนี้ลูก พี่ดำกินตอนนี้ พี่ดำกินตอนนี้ลูก อืม อ่ะกัดขาดแต่ไม่กิน กินได้ลูกกินกิน ควันไม่ค่อยมีแก่แล้ว อ่ากินอร่อยเลย ลุมกันใหญ่เลย ลุมกันใหญ่เลย อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหมอ่ะลุมกันใหญ่เลย อร่อยพุดๆเลย อืม เดี๋ยวต้องปลูกตะไคร้เพิ่มพรุ่งนี้ตะไคร้มันถ้าต่างเล็กมันโตไม่เต็มที่ เดี๋ยวจะเป็นยาของน้องให้น้องกินอีก กำลังรุมใหญ่เลย เป็นห่วงแต่พี่ดำตอนนี้ ถ้าพี่ดำอ้วกปุ๊บแล้วเป็นห่วงทันทีอ่ะ อืมอืม ไงอร่อยกันดิ อิ่มแล้วต้าหืมต้าอิ่มแล้ว ต้าไม่เอาแล้ว ตังไม่กินอ่ะตังดุน ตังดุมอย่างเดียว อืม อืมเริ่มกินได้แล้ว ติมพอแล้วลูกนะติมพอแล้วครับ <laughs> มองหน้า เอ้า โอ้ดูดิ พี่อ้วนตบหน้าต้า พี่อ้วนไปตบต้าทำไมลูกนะ เดี๋ยวต้าโมโหเนาะ ฮะ ต้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้พี่อ้วนนี่ โอ้ ตบต้าเฉยเลยพี่อ้วน โอ้โห มือเร็วจริงๆเลย เออพี่ดำกำลังกินอยู่ครับ ต้ากำลังกิน สองโลก็พอแล้ว ซื้อมาหลายวันแล้ว แล้วเดี๋ยวไปตากแดดต่อ กำลังอร่อยเลย อันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวน้องๆกำลังกินต่อครับ พี่อ้วนพอแล้ว พี่อ้วนไปแล้วครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม